ไปเนาะโอเค ดีมากที่มี checkpoint เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวซิก ซิกโผล่มาได้ไงเนี่ย สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราจะมาเล่น map นี้กันนะคะ ชื่อว่า map Doors But Bad นะคะเป็นเวอร์ชัน วี สาม เดี๋ยวเรานะลองเข้าไปเล่นกันดีกว่านะว่า map Doors ใน map นี้มันจะน่ากลัว หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะกับเวอร์ชัน วี สาม อยากรู้แล้วนะทุกคน งั้นเข้าไปเล่นกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนะคะ อันนี้ประตูอะไรเนี่ย ใช่ทางไปไหมอุ๊ย ไม่ใช่ทุกคน เหมือนกับว่าเป็นโซนล็อบบี้นะคะอุ๊ย แล้วก็มีรูปซิกด้วยนะคะทำไมซิกน่ารักขนาดนี้ ดูสิคะซิกแบลมาก งั้นเดี๋ยวเราออกไปจากห้องนี้ดีกว่า เพราะดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่ามันมีอ่าไฟแช็กให้เรามาเลยนะคะ คือดีนะ ถ้าเกิดเราไปเจอทางมืดๆนี่ก็คือมีไฟแช็กพร้อมเลยโอเค งั้นเราเนี่ยเข้าไปในนี้ดีกว่านะ สงสัยว่าต้องเข้ามาเล่นในนี้ เอายังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะถึงแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ากลับมาที่เดิม เดี๋ยว เอ้าเอาได้ยังโอเค มาที่ใหม่แล้วนะ จะบอกว่าแบบนี้มันก็บักบักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับล็อบบี้ตรงนี้ แล้วก็มาเจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งมันบอกว่าคุณต้องจำโค้ดนี้ไว้เหรอแปดสี่สองเก้าห้าเจ็ดเออจะจำได้ไหมเนี่ยแปดสี่สองเก้าห้าเจ็ดอ่ะโอเค ไปที่ประตูแรกกันเลยนะคะ จะบอกว่าในแมปนี้ที่ประตูเนี่ยไม่มีเลขเขียนไว้ด้วยนะ แล้วเราก็เดินเข้ามาในห้องนี้ก็เป็นห้องหนังสือ แล้วก็เนี่ยมีรูปซิกแล้วนะ เหมือนในห้องนั้นเลย ซึ่งเป็นรูปซิกที่น่ารักมาก เอาแหละ แล้วก็เดินไปที่ประตูที่สองเลยแล้วกันนะ เรานับเองก็ได้ พอเข้ามาประตูที่สองก็ไม่มีอะไรนะคะ ประตูที่สามเป็นเลยอุ้ยต้องหลบในตู้ปะเนี่ยอ่ะอ่ะเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรโผล่ขึ้นมาแวบๆหลบแล้วนะ ไปยัง มันไปยัง จะบอกว่าตู้ในแมปนี้มันดูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามีไฟกระพริบกระพริบด้วย แล้วก็มีรูปลูกตานะอยู่ตรงผนัง แต่ว่าลูกตาเนี่ยดู cute มากเลยนะคะ ดูน่ารักมาก อ่ะ ประตูถัดไปมาเลยจ้ะ ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน งั้นเราก็ไปที่ประตูถัดไปกันโลด นี่ เข้ามาตรงนี้นะคะ มีอะไรตามหลังมาไหมไม่มีนะ ไปกันต่อเลยค่ะ แล้วก็มากันต่อนะคะ เฮ้ย มันเหมือนเราวิ่งไวขึ้น โอ้ มีซิก มาซิก เฮ้ยทำไมซิกหน้าตาแบบนั้นน่ะทำไมซิกดู cute จัง เฮ้ย เฮ้ย จะบอกว่า มันทำเหมือนเลยอะทำเหมือนในไอ้นี่เลยอะของจริงเลยอะมีแบบว่าให้วิ่งหนีซิกแบบนี้นะ ซิกตามมาเปล่า ไม่ตามมานะ แล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้นะคะ อันนี้รูปใครเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่นายเป็นใครอะแล้วก็มีหนังสือการ์ตูนวางอยู่ด้วยนะ อ่ะโอเค ซิกไม่ตามมา แสดงว่าเราหนีรอดแล้ว แต่เดี๋ยวเออเจอฟิกเกอร์ อุ้ยตกใจเบิดเลย นี่เราเจอฟิกเกอร์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฟิกเกอร์มันเดินเข้าไปในประตูนั้นน่ะ อันนี้คืออะไรรูปภาพหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้นะคะ วางตั้งไว้เฉยๆ อ่ะโอเค เราเข้าไปประตูนี้ดีกว่าฟึบแสดงว่าฟิกเกอร์เนี่ยว้าอ้าอ้าอ้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่ฟิกเกอร์มันอยู่นี่ oh my god เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวขอเข้าไปตรงซอกก่อนนะ โอเคอุ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น คือเราต้องหารหัสหาโค้ดใช่ไหมนี่ไงจะบอกว่าเลขแรกคือแปดเลขแรกคือแปดใช่ไหมมันมีกี่ตัวเนี่ยตัวที่สี่คือเก้าตอนนี้เราได้เลขมาสองตัวแล้วนะเอ้ยนี่ไงตัวที่สามคือสองแล้วก็ตัวที่สองคือเลขสี่แล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราได้เลขมาสี่ตัวแล้วเออว่าแต่มันมีกี่ตัวแล้วเนี่ยอ๋อนี่ด้านบนด้านบนมีอีก ตัวที่ห้าเท่ากับห้าว้าวฟิกเกอร์อ่าฟิกเกอร์มาจะบอกว่าฟิกเกอร์มันเป็นตัวเหลี่ยมๆดูมุ้งมิ้งมากเลยนะคะฟิกเกอร์อย่าตามเรามานะโอเคให้เราไปเถอะไปจ้าขึ้นบันไดไปเลยจ้า โอเคตอนนี้เราก็ได้เลขมาแล้วนะคะเฮ้ยเดี๋ยวฟิกเกอร์ฟิกเกอร์อย่าเดินมา โอ้ my god โอ้ my god my god เดี๋ยวกำลังจะกดรหัสเลยนะมันเดินมานะคะแล้วดูมันไปอยู่ตรงประตูไม่นะฟิกเกอร์ใจเย็นดิฟิกเกอร์นายให้เราไปเถอะนะนายอย่าทำแบบนี้เลยฟิกเกอร์ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นน่ะฟิกเกอร์ให้เราไปเถอะโอเคไปทุกคนโอเคเราได้รหัสมาแล้วนะคะเราต้องรีบเลยเป็นเลขแปดสี่สองเก้าแล้วก็เอ่อเลขห้านะคะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเพื่อนเราตายไปแล้ว ลาก่อยเพื่อนอ้ายฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ตอนนี้เราลองใส่ดูใหม่นะคะปึ๊บ เฮ้ยไม่ถูกเหรอนี่ไงเพื่อนเราก็ใส่เหมือนกันเลยแปดสี่สองเก้าอ๋อมีเลขเจ็ดด้วยโอเคขอบคุณเพื่อนแสดงว่ามีหกตัวเฮ้ยเราพลาดตัวที่หกไปเนี่ยแล้วเราก็สามารถเข้ามาได้พร้อมเพื่อนเลยตอนนี้เราก็ผ่านมาประตูไหนเราก็ไม่รู้นะไปต่อนะคะ โอเคสวัสดีเพื่อนขอบคุณมากเลยเพื่อนที่ให้เราเข้ามาพร้อมนายทำไมนายตัวเขียวแบบนี้ประตูนี้ไปได้ไหมไปจ้าจะมีตัวอะไรไหมอะโอเคค่ะเราไปพร้อมเพื่อนนะคะจะบอกว่าเป็น map Doors ที่ดู cute มากเลยนะคะเนี่ยวิอะไรอะอ๋อมี checkpoint ด้วยนะคะนี่ถ้าเกิดโอ้ยแสดงว่านี้ต้องหลบในตู้นะคะไปยังไปนะโอเคดีมากที่มี checkpoint เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวซิกซิกโผล่มาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องทำยังไงทุกคนต้องเข้าประตูนี้เหรออ๋อต้องเข้าประตูนี้โอเคไปเลยว้าวไปแล้วไม่รอแล้วไปจ้าเฮ้ยโอ้โอ้มันตามมาเปล่าอ่ะมันตามมาแล้วทุกคนแต่ว่าพื้นพื้นมันเป็นรูยังไงมันก็ร่วงเอ้ยเออมันร่วงลงไปแล้วลาก่อนซิกแล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะคะโอ้ยตอนแรกนึกว่าจะจบแล้วโอเคไปที่ประตูถัดไปกันเลยนะคะมาแล้วค่ะฮะมันบอกว่าเกมเนี่ยได้จบอยู่แค่ตรงนี้นะคะแล้วมันก็บอกว่าขอบคุณที่เข้ามาเล่นถ้าเกิดเราไปโดนอันนี้เราจะถูกส่งกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะไปค่ะอ๋อเนี่ยทุกคนเห็นปะแล้วก็ถูกส่งกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะแสดงว่ามีแค่นั้นนะคะโอเคจบแล้วนะคะกับ map Doors เวอร์ชัน วี สาม จะบอกว่า map Doors เวอร์ชันนี้นะเป็น map Doors ที่ดูแบบ cute มากเลยนะคะอ๋อนี่ไงมันให้เราจำรหัสไว้แต่แรกเนี่ยแต่พี่นิวนะคะจำไม่ได้ไง <laughs> ต่อไปเราลองมาเล่น map Doors เวอร์ชัน วี หนึ่งจุดสี่ กันดูบ้างนะคะเมื่อกี้เราไป วี สาม ใช่ไหมอันนี้เราก็ย้อนกลับมาเป็น วี หนึ่ง จุดสี่ ลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Doors เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะ เหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปในนี้เพื่อเข้าไปเล่นใช่ไหม ใช่แหละ อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามา อุ้ย โอเค ตอนนี้เราออกมาจากลิฟต์ได้แล้วนะ หลังจากที่เมื่อกี้โดนขังไป มาจ้ะ จะบอกว่า map นี้ก็ทำสมจริงเหมือน map Doors นะคะ แต่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็ประตูแรกก็เข้าไปได้เลยนะคะ ต้องหลบในตู้ไหมเนี่ย โอเค ยังไม่ต้องเนาะ จะบอกว่าใน map นี้มีเลขเขียนบอกที่ประตูนะคะ ไปค่ะ ต้องหลบไหมอะเราต้องมองด้านหลังด้วยนะ อ่ะไปต่อจ้า หลบก่อนไหมล่ะ หลบก่อน เอ้ย หลบทันไหมเนี่ย เอาประตูปิดดิ ประตู ประตูไม่ปิดเลย เดี๋ยวแล้วคืออะไรแป๊บนึง ประตูไม่ยอมปิด เอ้ย เดี๋ยว ประตูพังปะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ไปค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ยังไม่ต้องหลบค่ะ เดี๋ยวค่อยไปหลบตู้อื่นค่ะ อันนี้ต้องหลบค่ะ เข้าไปค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ประตูปิดค่ะ ประตู ประตูปิดค่ะ ประตู โอเค โอ้ยเมื่อกี้เกือบตาย มันผ่านไปแล้วใช่ไหม โอเค เอ้ย ผ่านไปยังผ่านไปแล้วแหละ ไปประตูห้าค่ะ ประตูห้าไปค่ะ ต่อไปก็ไปประตูหกค่ะ ยังไงคะ ยังไม่มีในตัวอะไรนะ โอเค ประตูเจ็ดค่ะ อุ้ยลำหลอนแล้วเนี่ย มีตัวอะไรไหมเนี่ย ต่อไปก็ประตูแปดนะคะ ยังไปได้อยู่ค่ะ เอ้ย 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 ยังไม่มีอะไรนะ ไปต่อ ยังไปได้ต่อนะคะ ตอนนี้ประตูสิบแล้วค่ะ โอ้โห ลูกตาเต็มเลยคันนี้ ลูกตาเต็มผนังเลย โอ้ยนี้อย่าบอกนะว่าซิกจะโผล่มาตอนนี้ อย่าเพิ่งโผล่มานะซิก เรากลัวนาย เพราะว่าจำได้เลยว่าทางเดินแบบนี้ซิกชอบโผล่มานะ ไปที่ประตูสิบสองเลยวุ้ยวุ้ยว้ายว้าย มันตามมาแน่ๆเลย ว้าย มาแล้ว มาแล้วลาก่อนซิกสมหน้าที่นายตามเราไม่ทันเบลอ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 เมื่อกี้ก็ถึงก็ไม่พูดทีเดียวนะคะ ให้ทุกคนได้ได้ดูไปพร้อมกับจังหวะเพลงนะคะ ไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ เราต้องวิ่งหนีมันให้ทันนะ มาที่ประตูยี่สิบนะคะ ยังไปได้ต่อค่ะ แล้วก็ไปที่ประตูที่ยี่สิบเอ็ดจ้า จะมีอะไรตามหลังมาไหมจ้า ยังได้อยู่นะ ยังไปอยู่นะ ไปค่ะ ประตูที่ยี่สิบสามแล้วอุ้ย เรามาเจอ Figure แล้วนะคะ แสดงว่าอันนี้เราต้องหารหัสแน่ๆเลย นี่ไง เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่านะ ถ้าเกิดเป็นดาวเท่ากับหนึ่งเพชรเท่ากับสองลูกเต๋าเท่ากับสามลูกบอลเท่ากับสี่โอ้ย Figure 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 มา Figure มาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหละก็เมื่อกี้พี่นิวก็โดน Figure กำจัดจนตุยไปแล้วนะคะ เราก็เลยเปลี่ยน map มาเล่น map เป็น roleplay ดีกว่า จะบอกว่าพอเราได้ไปเล่น map สอง map ก่อนหน้านี้มานะคะ ตัวปีศาจใน map Doors นี่คือดูน่ารักไปเลยนะคะ พอเราเปลี่ยนโหมดมาเล่นแบบ roleplay นะคะนี่ อันนี้คือตัวที่สมจริงนะคะอ่าสวัสดีจะฟิกเกอร์เราเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็น map Doors ที่เลียนแบบมาจากของจริงนะคะ ตัวปีศาจเนี่ยมันก็จะดูน่ารักนะคะ ไม่เหมือนกับ map จริงนะทุกคนที่มันจะเป็นตัวแบบเนี้ยดูน่ากลัวมากเลยอะขนาดพี่นิวแต่งเป็นซียังกลัวตัวเองเลยเนี่ย เอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้มาลองเล่น map เลียนแบบนะคะ ของ map Doors สนุกมากทีเดียวแล้วก็ทำสมจริงมาก ยกเว้นตัวปีศาจนะทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บไหนซิกลองวิ่งซิโอ้โห เสียงเท้าวิ่งนายนี่คือน่ากลัวมาก ดูท่าวิ่งซิกซะก่อนนะดูน่ากลัวจริงเนี่ยทุกคน น่ากลัวมาก